สวัสดีคนที่กำลังติดตามทำใจวาไรตี้นะคะ วันนี้เจี๊ยบมีวิธีหาจุดเด่นจุดขายในตัวเองสำหรับคนที่ต้องการมองหาสิ่งดีๆทำหาอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ทำนะเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดในช่วงโควิดนี้นะคะ เราจะทำอะไรกันดีหนึ่งนะคะ คนที่พูดเสียงดังฟังชัด และมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจนะคะ มีความรู้อะไรมากที่สุดเอาตรงนั้นมาทำ 2. พัฒนาจุดนั้นเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ และก็เป็นอัจฉริยะในด้านนั้นๆให้ได้ 3. ออกมาสร้างตัวตนนะคะทำตัวเองให้โดดเด่นเป็นที่น่าสนใจแก่ผู้คนนะคะ 4. ให้คุณค่าและแบ่งปันความรู้ที่เรามีนะคะ ให้กับคนอื่นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรานะคะ 4 ข้อนี้นะคะสำหรับคนที่อยากเป็นประโยชน์ อยากมีคุณค่านะคะ เราจะต้องเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะเราต้องรอดให้ได้ในสภาวะโควิดแบบนี้นะ วางอคติวาง